ก็ก็น่าจะทุกอย่างก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วหนูว่าคงไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงทำงานทำหน้าที่ นะคะ
ค่อนข้างจะถามมากนะครับเราในฐานะพระ
เออใช่เราในฐานะเราเคยเป็นพระ
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
มาก่อนรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าสบายใจแล้วค่ะที่ออกมา เพราะว่ารู้สึกว่า เออมันก็มันก็พูดตรงๆนะมันก็สิ้นหวังจริงๆในทางที่ชาวบ้านเขาจะมองว่าพระไม่ได้เป็นแบบอย่างในทางในทางอุดมคติที่เขาอยากจะมองเห็นเนาะมันอ้างว่าเป็นผู้เสียสละสุดท้ายก็ไม่ได้เสียสละจริงๆอ้างว่าเป็นผู้ ให้ก็ไม่ได้เป็นผู้ให้จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลกใจที่ชาวพุทธตอนนี้เขาจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเขาอกหักจากการรักพระ เคยมีแต่อกหักจากการรักอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้มันมีปรากฏการณ์อกหักจากการรักพระกันเกิดขึ้นหรือว่าแต่ในแง่นึงอ่ะพระหลายๆรูปที่ท่านยังอยู่ท่านก็ต้องเร่งฟื้นฟูศรัทธาผู้คนท่านก็ต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนหรือว่าทำยังไงก็ได้ที่จะคุณจะเรียกศรัทธาคืนมาเป็นแบบอย่างให้ ชาวบ้านเห็นว่าเออพระที่ปฏิบัติดีก็ยังมีอีกเยอะนะแล้วท่านเองเห็นเคสของ รุ่นพี่ท่านแล้วที่พอทำแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วพอท่านเข้าไปอยู่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองมากๆแล้วสุดท้ายแล้วมันทำให้ท่านเสียจากความเป็นพระ ท่านก็อย่าไปทำเลยมันไม่คุ้มหรอกนะคนเรามนุษย์ปุถุชนน่ะต่อให้มันมีศีลคุ้มครองมีจีวรคุ้มครองแต่มันเกลือกกลั้วอยู่กับกองกิเลสทุกวันทุกวันน่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดได้พลาดได้ฉะนั้นท่านรักษาตัวไว้ดีกว่าเห็นรุ่นพี่เป็นแบบอย่างแล้วท่านอย่าเอาตามเลย มุ่งในทางที่จะทำให้ท่านอยู่ในศาสนาได้นานๆดีกว่านี่หนูพูดด้วยความห่วงใยเพราะหนูยังมีความเคารพความนับถือพระอยู่
ตัวเราเกินความคาดหมายเกินความคาดหมายไหมว่า
กับเคสนี้ใช่ไหมเกินเกินมากๆเกินมากๆเพราะตัวหนูเองก็
ใช่
บวชมาตั้งแต่เป็นเณรอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมาตลอดว่าท่านก็คือพระในระดับพระผู้ใหญ่ด้วยแล้วเป็นพระที่สังคมให้การยกย่องมากๆหมายถึงว่าในฐานะการเป็นแบบอย่างไม่งั้นประวัติท่านก็คงไม่ไปอยู่ในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมเออเด็กป ห้า ก็เรียนกันฉ่ำเนี่ยแล้วสุดท้ายก็มาเป็นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าเวลาสมัยก่อนในเวลาหนูสอนเรื่องการให้ทานเรื่องอะไรเนาะมันก็จะมีพระไม่กี่รูปที่เราจะยกตัวอย่างมีหลวงพ่อวัด สวนแก้วหลวงพ่อพยอมและรูปตอนนี้รุ่นหลวงพ่อพยอมแล้วนะคะหนูมั่นใจว่าหนูมั่นใจด้วยความรู้ว่าอาจารย์พยอมนี่น่าจะรักษาตัวรอดได้เพราะว่าท่านเป็นเป็นพระที่ปฏิบัติดีสำหรับหนูนะสำหรับหนูก็เนี่ยจะมีหลวงพ่อพยอมแล้วก็มีนี่แหละวัดพระบาทน้ำพุนี่แหละที่กำลังกดนี่แหละที่หนูจะยกตัวอย่างบ่อยๆให้เออพระท่านก็ทำงานเพื่อสังคมนะเสียสละแต่น่าเสียดายว่านั่นแหละเงินมันมากเกินไปมันมากเกินไปจริงๆจนแบบแล้วก็พระอันหนึ่งที่พระเป็นกันเยอะคือหนึ่งพระไม่ใช่นักบริหาร พอไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเยอะๆเนี่ยไม่รู้จักวิธีการจัดการแล้วพอพระดังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยท่านระวังฆราวาสให้ดีเพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆเขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้นี่หนูไม่ได้โทษฆราวาสนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเริ่มเป็นพระดังคนนี้ก็เริ่มเข้าหาเริ่มมาตีสนิทฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วสุดท้ายแล้วก็ชักจูงให้ไปทำอะไรในเรื่องที่ไม่ควรทำชวนท่านไปลงทุนบ้างอะไรบ้างซื้ออสังหาบ้างซื้อฮอบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าพระผู้ใหญ่มันจำเป็นต้องมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ที่จริงไม่ได้จำเป็นหรอกเพียงแต่ว่าด้วย ภาพความเป็นคนพุทธเราอ่ะเราจะมีความคิดอันนึงก็คือพระยิ่ง เอ่อยิ่งอยู่นานยิ่งพรรษาเยอะๆเวลา เวลาไปทำบุญ ด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งได้บุญเยอะเออยิ่งแบบแล้วยิ่งถ้าเป็นพระทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกเฮ้ยเนี่ยท่านเสียสละทำบุญทำบุญแต่ถามว่าอย่างเคสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคนทำบุญร้อยคนมีคนเคยไปวัดพระบาทน้ำพุสักกี่คน เคยไปเยี่ยมถึงที่สักกี่คนน้อยมาก
อย่างอย่างตัวพี่แพรรี่คิดว่าคำสอนของเขาคือสอนที่มันอันตรายคนเอาออกก็ยังอยู่นะ
หมายถึง
คำสอนของพระ
ไม่ไม่ไม่ได้สิต้องเอาออกเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นแบบอย่างจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะทำให้เด็กแบบ
ที่แบบว่า
รุ่นหลังอะเข้าใจผิด
เกิดความหนึ่งเกิดความอันนี้ด้วยเกิดความแบบ สับสนด้วยว่าเอาแล้วแบบนี้เป็นแบบอย่างได้ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วท่านก็โดนจับไม่ใช่เหรออะไรเหรอ หลักอะไรนะแบบเรียนมันควรเป็นเรื่องของทฤษฎีดีกว่าอย่าไปถ้าไม่มั่นใจอย่าเอาตัวบุคคลเข้าไปใส่ในตำราเรื่องการเสียสละดีแต่เราควรสอนเด็กในภาพกว้างๆให้เห็นยึดหลักดีกว่าไปยึดที่ตัวคนสำคัญมากเพราะยึดตัวคนแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหาแบบนี้ทำไงแล้วเด็กที่เรียนไปแล้วเด็กเขาก็จำไปแล้วไงว่าอ๋อเนี่ยพระท่านนี้เป็นพระดีพระอะไรแบบนี้
พอถามถึงพี่ชายสมปองล่าสุดกับเคสแบบ
ค่ะ
ก็มี
เขาไปเกี่ยว
ได้ได้ถามเขาบ้างหรือยังคะได้ถามอ๋อยังเลย
อย่างตอนนี้เห็น
เขา
อ๋อ
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์แล้วเราเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาไปยืมเงิน
อ๋อโอเค ค่ะ
เรารู้ได้ยังไง
ก็ ไม่หนูอะต้องพูดเพราะว่าหนูไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมตอนที่มันมีข่าวอักษรย่อดันมีชื่อหนูด้วยมี
อ่า
อ่าฮะ
พอพานมีสอเสือแต่หนูว่ารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวหนูหรอกเพราะหนูไม่เคยยืมเงินพระลงกฎหนูไม่เคยหนูไม่เคยหนูเจอเขาครั้งเดียวจำได้ว่าตอนเป็นพระคือตอนที่เขามารับบิณฑบาตที่วัดสร้อยทองตอนเป็นพศจำได้หนึ่งครั้งแต่ว่าไม่เคยแบบคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวก็ไม่ใช่หนูอยู่แล้วแหละแต่พอมันเป็นเคสพี่ชายเราอะต่อให้หนูจะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วเพราะคนจะแท็ก
อืม
อ่ะพี่ชายมึงว่าไงแต่ที่เรื่องคนอื่นมึงอะปะโหปากแจ๋วจังเลย
เออ อ่าฮะ
เออเรื่องเรื่องคนอื่นมึงพูดจังเลยเรื่องพี่ชายมึงเข้าข้างกันเหรอเออรู้กันได้ไหมส่วนแบ่งหรือเปล่าเขายืมมาแบ่งให้มึงด้วยไหมเออสิบสามล้านมึงเอาไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเราก็จำเป็นต้องออกมาพูดแล้วเราก็ไม่ได้
เออ เออ
defend อะไรหรอกครับแต่เราพูดเพื่อความเป็นธรรมแบบเรารู้แค่ไหนเราพูดแค่นั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะยืนยันว่าที่เราเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรื่องอะไรบ้างเราก็พูดให้ฟังหมดเลยเราก็พูดให้ฟังหมดเลยครับ
เรารู้รายละเอียดลึกๆไหมว่าเงินก้อนนั้นที่เอามาไปใช้ทำอะไรยังไง
เอาเออ
ลึกๆไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไปใช้ทำอะไรเพราะว่า ต้องเพื่อความเป็นธรรมของหนูนะคะใช้คำแบบพี่หนุ่มบ้างแล้วหนูอะมาสนิทกับพี่สมปองจริงๆช่วงที่เป็นพศ
อือฮึ
คือช่วงที่มาไลฟ์กันก่อนหน้านี้อยู่วัดเดียวกันก็จริงแต่โอกาสเจอกันน้อยมากเพราะก่อนโควิดพี่ปองเขาทำงานทุกวันจริงๆเขาเป็นพระแบบช้าออกแล้วหกโมงเขาพระรูปอื่นออกบิณฑบาตแต่พี่ปองต้องออกเทศเพราะเขามีงานเทศทุกวันจริงๆอันนี้ก็ต้อง
โคตรไลฟ์
อ่าฮะ
ให้ความเป็นธรรมเขา
อืม
จะมาสนิทกับเขาก็ช่วงเป็นพศเพราะว่ามีโควิดเขาไปไหนไม่ได้ก็ถูกขังอยู่ในวัดเขาก็เลยมาไลฟ์สดกันอะไรกันจนเกิดตำนานพศและเรื่องที่ไปยืมตังค์อ่ะเขายืมก่อนหน้านี้ไปแล้วยืมก่อนหน้าที่จะมารู้จักหนูอีก
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็อ้างว่าที่เขาที่เขาที่พี่ปองพูดนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาคือเขาอ้างว่าเขาต้องดูแลแม่ ตอนนั้นเขามีแม่ป่วยด้วยอะไรด้วยแล้วก็เหมือนว่าไปกู้หนี้นอกระบบตอนนั้นเขาทำที่เป็นข่าวทุกคนก็รู้เนาะที่เขามีเรื่องสวนยางสวนอะไรที่เขาทำแล้วสุดท้ายมันก็ทำไม่ไหวทำไม่ได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเขามายืมตอนที่เขาเป็นพระ
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องอันนี้เขาก็พูดเองค่ะไม่ได้
หลายหลายคนก็ หลายคนก็เกิดคำถามว่าพระเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยได้
ได้ด้วยเหรอ
เออใช่แบบยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันได้ไหมพี่แบงค์
จะทำให้พี่น้องทะเลาะกันเหรอ
เอาเอา
ไม่ถามแค่
อ๋อ
เอาแค่ตามหลัก
ว่า
อ๋อ
เอาแค่ตามหลักว่าพระตัวปกติ
มันสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปกติมันไม่ควร
อ่า
มันไม่ควรมันไม่ควรเพราะว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องที่จะต้องหยิบยืมยืมเงินกัน แค่รู้สึกแบบนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลย
ถ้าต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอ่ะพูดแค่นี้แล้วกันเนาะ
เราก็ไปขุดถึงแบบ
อ่าไม่ได้ยืมค่ะมันเป็นการคุยกันกับระหว่างพี่น้องก็หนูว่าเป็นคนเอ่ยปากเองว่าถ้าเขามีหลานตอนหลังที่เขาสึกออกมาแล้วแล้วเขามีมีแฟนนะพี่ส้มหนูบอกถ้ามีหลานเนี่ยหนูให้รับขวัญหลานแสนนึงแล้วเหมือนว่าได้จะมีช่วงที่เขาอาจจะช็อตหรืออะไรเขาก็แกล้งแกล้งบอกว่าขอก่อนได้ไหมแสนนึงอ่ะหนูก็บอกได้หนูก็ให้เลยเป็นการให้ค่ะไม่ต้องมีแจกกัน
ก็เป็นการให้
ให้ไปเลย ให้ไปเลยไม่เคยเรียกเอง
ทีนี้มีคนถ่ายรูปเขาแบบประมาณว่าตอนเป็นก็เป็นพระแล้วก็เอาเงินมาคืนเพราะมันจำนวนเงินที่มันหลายบาทจริงๆพระมีเงินพอที่จะ
ค่ะ ถ้าเป็นรูปอื่นไม่น่าจะมีแต่ถ้าเป็นพี่ปองอ่ะเขาก็ยอมรับมาตลอดนะเขาบอกว่าเขาบรรยายเขาก็มีเหรียญบรรยาย
เงิน อ่า
แล้วเขาก็เสียภาษีฉะนั้นตอนที่เขาตอนที่ยังไม่มีโควิดตอนที่เขารับบรรยายอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีเงินที่ไปคืนทีละแสนทีละอะไรนะหนูคิดในนั้นจะเป็นไปได้เพราะเขารับงานบรรยายทุกวัน
จาก จากที่เกิดเรื่องมันได้มีการพูดคุยกับใครที่ผ่านมาบ้าง
คุยเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูไปออกโหนกระแสปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่า พี่ปองก็พูดในรายการเหมือนอารมณ์แบบน้อยๆน้อยใจหนูก็เลยต้องรีบรีบเคลียร์กันอะไรกันเขาก็ชวนหนูขึ้นไลฟ์นะพี่ปองชวนชวนหนูก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็คุยกันว่าเออเรื่องหลักการมันเป็นเรื่องหลักการเนาะหนูก็ต้องพูดอะไรที่มันเป็นกลางจะให้หนูไป
น้อยใจ
defend ในส่วนที่หนูไม่สามารถ defend ได้หนูทำไม่ได้หรอกหนูก็ต้องพูดเฉพาะในส่วนที่หนูรู้อะไรก็ต้องแต่ความเคารพนับถือมันเหมือนเดิมไม่ได้เป็นอะไรหนูยังถือเขาเป็นพี่ชายเหมือนเดิมเพราะหนูว่าการเป็นหนี้มันเป็นเรื่องปกตินะถ้าสมมติว่าหนี้ก้อนนี้มันเป็นเงินส่วนตัวระหว่างการไม่ได้เกี่ยวกับเงินบริจาคเงินอะไรแต่ถ้ามันไปเกี่ยวข้องหนูว่าพี่เขาก็ มีความเป็น ผู้ใหญ่มากพอที่เขาก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ในเรื่องนั้น
เขามีความหนักใจไหมครับ
กังวล
ครับ
ไม่นะเพราะว่าล่าสุดหมายหมายว่าพี่ปองเขาก็มีทีมทนายทีมอะไรของเขาเนาะล่าสุดเขาก็ไปที่ สอบสวนกลางแล้วเขาไปพบท่านผู้กองพรที่ลงกรณีวัดไร่ขิงนั่นน่ะ
อ่า
เห็นถ่ายรูปด้วยกันแล้วเอามาลงก็ไปเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นแสดงความบริสุทธิ์แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นเงินวัดคิดว่าเป็นเงินหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อน่าจะมีเงินก็เลย
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนมองว่าพระกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำเงินได้เยอะขนาดนั้นแล้ว
อย่าง
การมองว่าพระเป็นอาชีพไม่ผิดแต่อาชีพของพระคือเป็นภิกษุคุณเป็นภิกษุคุณอยู่โดยที่คุณไม่ต้องไม่ต้องทำงานคุณอยู่ได้คนให้ข้าวให้น้ำคุณฉันได้แต่หมายความว่าคุณก็ต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบของความเป็นภิกษุหรือในอาชีพของความเป็นภิกษุของความเป็นนักบวชคุณไปทำอาชีพเกินกว่านี้ไม่ได้คุณเป็นพระแล้วคุณไปทำอาชีพอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมไปหลอกลวงไปอะไรอย่างเงี้ยไปฟอกเงินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับไปยักยอกก็ไม่ได้
ทำให้เรื่อง การเมืองการเมืองมุมของเราเราอยากจะได้แบบ นายกคนใหม่ เป็นแบบแบบไหน
แล้วอยากได้แบบไหนครับ
ผู้ผ่านการเมืองหน่อยไทยรัฐการเมืองด้วยเหรอ
เรา ประเทศอ่ะในมุมของพี่แพรเป็นยังไงบ้างในฐานะประชาชน
อยากได้ใครก็ได้ที่มาในกระบวนการที่มันถูกต้องตามครรลองตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เป็นคนที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆอย่ามีวาระแอบแฝงแล้วก็ในภาวะแบบนี้ถ้าสมมติว่าเห็นว่าทำ เอ็ม โอ ยู กันอะไรกันหรือว่าสี่เดือนแล้วยุบสภาอยากให้เป็นแบบนั้นคือไปเลือกตั้งกันใหม่เถอะไปเลือกตั้งกันใหม่แล้วเข้ากันมาใหม่ดีกว่า
คนเดิมได้ไหมคนที่เคยเป็นอะไรกลับมาเป็นได้ไหม
คนไหนอ่ะ
อ่าพี่แหลม
เอาเอาคนเอาคนใหม่ๆมาทำงานเพื่อบ้านเมืองบ้างเพราะว่าเพราะว่าเอาคนใหม่ๆหน้าใหม่ๆบ้างเลยไม่งั้นคนมันเบื่อมันออก มันออกอย่าล็อกมงเลย เอามงให้คนอื่นเขาบ้างให้คนเขาหน้าใหม่ๆไปแรงๆเข้ามาทำงานเพื่อประเทศบ้าง
เราสนเราสนใจจะลงการเมือง
ไม่หนูไม่ลงเด็ดขาดหนูเป็นแม่ค้าขายทุเรียนนะ
ไม่เดี๋ยวนะงวดหน้ามีคนมาท้าบทามไหมเลือกเลือกตั้งข้างหน้ามีคนมา
มีคนมาทักทามมีคนมาทักทามเยอะแล้วแต่หนูก็คือยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีทางแน่นอนหนูไม่เอาเพราะว่าเคยให้คำสัตย์ไปแล้วตอนสึกออกมาว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแสดงความเห็นได้แต่ขอในฐานะประชาชนคนหนึ่งทั่วไปดีกว่าอย่าไปยุ่งการเมืองแล้วหนูอยู่แบบนี้เถอะขนาดอยู่อย่างนี้ยังโดนแบบโอ้โห
เพราะอะไร อืม
ชาวบ้านหันแหลกไม่ไปยุ่งในการเมือง
พี่แพรรี่ว่ามันจะไปทิศทางไหนบ้างสำหรับการเมืองที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้หนูยังไม่เห็นไม่เห็นไอ้นี้เลยอ่ะ
ไม่เห็นปาก
มันยังไม่เห็นมันมืดมนมาก มันมืดมนมากมันยังไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นแสงสว่างเลยเหรอ
รอเห็นแสงรอขอให้มันมีการเลือกตั้งใหม่แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
เกิดก่อนค่ะพี่แพรรี่
ขอบคุณค่ะ